อากาเซ่ต่างก็รู้ดีว่า Jay B และ bambam got seven ชอบที่จะแกล้งกันอยู่เสมอ และนี่คือ สิบ โมเมนต์ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วพวกเขารักกันแค่ไหน และการหยอกล้อกันนั้นเป็นการบอกรักกันและกันของพวกเขานั่นเอง สวัสดีครับอากาเซ่ วันนี้เรามาเล่าถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักของ Jay B และ bambam สองพี่น้องศัตรูที่รักกันคู่นี้นะครับ Jay B และ bambam got seven ชอบที่จะเล่นหยอกล้อกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือผ่านทางโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตาม แม้จะชอบแกล้งกันอยู่เสมอ แต่นั่นก็เป็นเพราะมิตรภาพที่พวกเขามีให้กัน หลายปีที่ผ่านมาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน และนี่คือ สิบ โมเมนต์ที่แสดงให้เห็นว่า แม้เพียงแวบเดียวก็รู้แล้วว่า เขาทั้งสองคนนั้นรักกันมากแค่ไหน หนึ่ง ดวงตาแห่งความจริงใจ Jay B อาจไม่ยอมรับว่าเขาคิดถึงแบมแบมมาก แต่การที่เขามองแบมแบมด้วยสายตาแห่งความใส่ใจนั้น แสดงให้เห็นว่าความรักที่เขามีต่อแบมแบมนั้นมันลึกซึ้งมากๆเลยทีเดียว สอง ผมต้องการให้เขาเป็นผู้นำของเราตลอดไป แบมแบมจะรู้สึกสบายใจมากเมื่อได้อยู่ใกล้ Jay B และก็สามารถพูดคุยหยอกล้อกับเขาได้โดยไม่ต้องกังวลอะไร เพราะ Jay B อยู่เคียงข้างแบมแบมมาตลอด โดยทำหน้าที่เหมือนกับพี่ชายแท้ๆของแบมแบมตั้งแต่เขายังเด็ก สาม สิ่งเล็กๆน้อยๆ พอได้เห็นโมเมนต์เหล่านี้ แฟนๆต่างก็อดคิดไม่ได้ว่า ที่ผ่านมา Jay B ต้องช่วยแบมแบมมากี่ครั้งแล้ว คงต้องใช้ความอดทนและความอ่อนโยนแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วน สี่ มุกกดลิฟต์ในตำนาน got seven ชอบที่จะเล่นมุกกดลิฟต์แบบนี้บ่อยๆ และล่าสุดพวกเขาก็นำมันกลับมาเล่นอีกในคอนเสิร์ต Homecoming ห้า นี่มันเป็นการลงโทษจริงๆเหรอ แม้ว่า Jay B จะโทรหาแบมแบมดึกแค่ไหน แต่แบมแบมก็ไม่ลังเลที่จะรับโทรศัพท์สายนี้
아, 아.
여보세요? 뱀뱀아, 사랑해. 아니야, 내가 형 많이 사랑해.
หก พวกเขาติดต่อกันอยู่เสมอ แบมแบมยินดีรับสายของ Jay B เสมอ และ Jay B ก็พร้อมที่จะรับสายของแบมแบมด้วยเช่นกัน พวกพ้องที่มีกันและกันคือสิ่งสำคัญที่สุด
네, 안녕하세요. 반갑습니다.
소리 못 질러. 박수 쳐야 돼.
네, 네, 안- 네, 안녕하세요. 안녕하세요. got seven 제이비입니다.
เจ็ด Jay B คือ safe zone ของแบมแบม ทุกคนต่างก็รู้ว่าแบมแบมและ yugyeom เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากที่สุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบมแบมต้องการการปลอบโยน Jay B นั้นก็คือตัวเลือกแรกเสมอ แปด แหล่งกำลังใจ จุดแข็งของแบมแบมก็คือ Jay B นั่นเอง
그냥 풀어, 뱀뱀아 괜찮아.
เก้า เซลฟี่ตลกตลกกันอยู่ตลอด เป็นเพื่อนที่คอยเซลฟี่ตลกตลกด้วยกันเสมอ นอกจากนี้ก็คือทางวง got seven ทุกคนต่างก็ไม่ได้สนใจที่จะรักษาภาพลักษณ์ไอดอลของพวกเขาเลย และอากาเซ่ก็รักที่พวกเขาเป็นแบบนี้ สิบ เล่นตัวไปงั้นแหละ แม้ว่าทีแรกจะดูเหมือนว่า jb ลุกแบมแบมแรงมาก และแบมแบมก็เดินหนี แต่สุดท้ายก็เป็นแบมแบมเองที่ดึง jb มานั่งตักของเขาเอง โมเมนต์เหล่านี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของความน่ารักของพี่น้องคู่นี้ ที่อากาเซ่ต่างก็ยิ้มและหัวเราะทุกครั้งที่ได้ชมเลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ